วันนี้นะคะก็มารอรับพี่แพทนะคะพี่สาวที่ทำธุรกิจด้วยกันมาเนาะเจอกันบนโลกออนไลน์นะคะทุกคนเจอกันรู้จักกันมาได้2 ปีแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเจอกันตัวเป็นๆจริงๆวันแรกเลยนะคะเดี๋ยวคอยดูว่าพี่แพทมานะคะจะเป็นยังไงบ้างนะ
ประตูนี้นะคะเป็นประตูที่เราจะเจอกันครั้งแรกกับพี่แพทนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เย้เครื่องถึงแล้วจากอู่ตะเภานะคะจากบ้านพี่แพทเลย
ตอนนี้เครื่องลงแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นเหมือนกับนัดเจอแฟนครั้งแรกเลยนะคะอันนี้ก็ไม่เคยเจอกัน2 ปีนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มาแล้วนะคะเห็นแวบๆเห็นแวบๆใครเอ่ยพี่แพทของเรานั่นเองเวลาที่เราคอย2ปีกว่าๆนะคะสำหรับที่เราทำธุรกิจด้วยกันเย้เย้เย้ดีใจเห็นไหมต่างคนต่างถ่ายนะน่ารักน่ารัก
ตื่นแล้วหลัง
เป็นไงบ้างคะเจอกันครั้งแรก
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ได้เจอกันจำได้ตั้งแต่เห็นพี่แพทเดินผ่านไปเอาเรา
เราเห็นหน้ากันในออนไลน์อะเนาะแต่ว่า ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะเพราะพี่ใส่รองเท้า
ดีใจ
ตอบเราขึ้นมาหน่อย
เราไปเจอกัน
ใช่ อุตส่าห์มาแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ครั้งแรกนะเนี่ย
มื้อเย็นนะคะเป็นมื้อเย็นที่แบบว่ามากินข้าวต้มกันนะข้าวต้มหัวปลาอร่อยมากนะคะต้มยำหัวปลามีกับข้าวเยอะแยะพี่แพทบอกอร่อยมาก อันนี้เป็นภาพที่เราทำงานผ่านซูมด้วยกันนะคะพี่แพทก็อยู่สวีเดนเนาะเราทำธุรกิจด้วยกันมา2ปีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่เรายังไม่เคยเจอกันแต่ทำธุรกิจด้วยกันได้นะจะบอกว่าโลกออนไลน์ยังมีคนน่ารักน่ารักอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่รู้มาก่อนเบียร์เชื่อเสมอว่าทุกอย่างที่เรามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ พี่แพทเป็นพี่สาวที่น่ารักมากแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะกลับมาดูแลคุณแม่เองนะคะแล้ววันนี้พี่แพทก็ได้กลับมาดูแลคุณแม่มีความสุขมากเห็นแล้วเราก็ยิ้มตามเนาะนี่เห็นไหมคะอันนี้เป็นความสุขที่เราแบบทำให้เราได้ยิ้มได้แล้วก็มาเจอกันแบบนี้รักที่สุดเลยนะคะพี่สาว